สวัสดีค่ะ Story My Life นะคะ วันนี้ Sunday Sunday My Life ของหมอวันนี้ชีวิตหมอสตาร์ทกันที่ 18 นาฬิกา และอาหารมื้อแรกก็ปาไป 6 โมงเหมือนกัน วันนี้ไปที่ตลาดนาชุมค่ะ เราไปจัดในเรื่องของไก่ทอด อันนี้ไก่ทอดป้าน้อยนะคะ 3 ชิ้น ข้าวเหนียว 5 บาท แล้วก็คุณลูกชิ้นมา 4 ไม้ แล้วก็คุณยำรวมมิตรมา 1 ถุง อันนี้ร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ อยู่ริมชนฝั่งชลประทานนะคะ นี่น้ำส้มจัดมา 1 แก้วเหมือนกันแก้วละ 20 บาท น้ำส้มคั้นสด วันนี้เราจะทานยำทานตามที่เห็นแล้วทานได้นิดเดียวก็คลื่นไส้ เพราะวันนี้หมอมีอาการไข้ออกผื่นอีกแล้ว หน้ามันเริ่มเห่อมาที่คอก่อนละ แล้วตอนนี้พอตอน 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ยมันเห่อมาที่หน้าเต็มหมดละ ตอนไปตลาดที่หน้ายังไม่มี มีที่คอเป็นผดเป็นผด ก็ตามวาระค่ะ เพราะว่าคนเกิดวันพุธที่หมอสื่อดวงรายปักษ์ก็คือตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมจนถึงปลายเดือนกรกฎาก็จะเป็นโรคผดโรคผื่นโรควิบากกรรมเก่าโรคปวดเมื่อยตามตัว แล้วก็อะไรอีกโรคนึงไม่แน่ใจแต่เป็นอะไรที่ไม่ต้องถึงกับไปโรงพยาบาลนะคะ มันจะเป็นเป็นหายหายมันเหมือนกับชะตากรรมกงล้อของชะตากรรมเข้ามาแทรกอีกคราหนึ่งซึ่งสำหรับร่างหมออ่ะมันก็เป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ เราแค่ตั้งรับปรับจูนจิตจนกว่ามันจะผ่านไปก็คือขันตินั่นเอง ต้องขันติขันติบารมีเหมือนกับเราก็จะต้องบอกกับตัวเองว่ามันก็ต้องเป็นอย่างนี้หนอพรุ่งนี้วันพระนะคะ จองคิวเช็คดวงสแกน QR code.